สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มีโอกาสได้ทำแบตเตอรี่ลิเธียม ใส่วิทยุสื่อสารนะครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอให้กับเพื่อนๆนะครับ ผมจะเปลี่ยนกับรุ่นนี้นะครับ พอดีแบตเดิมมันเสื่อมนะครับ หรือเพื่อนๆที่มีแบตลิเธียมอยู่แล้ว ท่านจะนำไปเปลี่ยนเองนะครับ ก็ไปเปลี่ยนแค่ไส้อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากสำหรับผมนั้นใช้กล่องเดิมนะครับ กล่องเดิมงัด แต่พอดีมันเปราะอะไรนะมันก็แตกหักในตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้ดูแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา เพื่อนๆที่มีซื้อแบตมานะครับ มันจะมีแบตอยู่สองก้อน ให้เอาขั้วลบและขั้วบวกของสองก้อนเนี่ยมารวมกันตรงจุดนี้นะครับ บี เอ็ม เอส นี่นะครับ ตรง บี เอ็ม นะครับ ให้เราเอาขั้วบวกขั้วลบของสองก้อนนะครับ อาจจะบวกก้อนนี้ลบก้อนนี้ เอามารวมกันณจุดนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอีกที่เหลือนะครับ บวกลบที่เหลือของแบตเนี่ย ให้เอามาใส่ตรงตำแหน่ง B นะครับ B บวก B ลบตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมก็ใส่ไว้เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวช็อต <laughs> ส่วนสายชาร์จนะครับเพื่อนๆ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ เจาะรูเข้าไปเรียบร้อยแล้ว อัดกาวต่อสายนะครับ เจาะรูตรงนี้นะครับ เอาไว้ชาร์จ ง่ายดีนะครับผม คงเพื่อนๆคงรู้แนวกันบ้างแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เอาสายชาร์จเนี่ย ไปต่อใช้นะครับ ที่เดียวกันนะครับ คือจุด P บวกกับ P ลบตรงนี้นะครับ วงจรนะครับ P บวก P ลบเนี่ย ชาร์จนี่ด้วย เอาไปใช้ด้วยเลย ผมก็เลยเลือกต่อแบบนี้นะครับ ต่อกึ่งกลางเลยนะครับ แล้วก็เอาเอายึด เอาชาร์จมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้เลย ง่ายดีนะครับ เพื่อนๆครับ แต่ละเซลล์เนี่ยเขาจะมี บี เอ็ม เอส อยู่นะครับ ของใครของมันอยู่เนาะ ก้อนนี้เขาก็มีนะ บี เอ็ม เอส เป็น สี่จุดสอง นะครับ ก้อนนี้ก็เป็น สี่จุดสอง โวลต์นะครับ แต่ว่าวงจรเนี่ยมันจะยอมให้กระแสไหลผ่านประมาณแอมป์กว่าๆถ้าแอมป์ครึ่งเนี่ยโอเคนะครับ ผ่านได้ แต่เพื่อนๆท่านใดที่มีวิทยุเก่าๆนะครับ รุ่นที่มันเขากินไฟเยอะๆเนี่ยเขาส่งออกแรงอย่างเงี้ยเนี่ย แนะนำให้เอา บี เอ็ม เอส ตัวนี้ออก ใช้ บี เอ็ม เอส ตัวนี้ตัวเดียว แต่นี่ผมลองผมรู้แล้วนะครับ ว่าเครื่องผมกินแอมป์นิดๆนะครับ แอมป์หน่อยๆ ไม่ถึงแอมป์ด้วย ก็เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ เป็นสองชั้น อ่านะครับ หลังจากต่อเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็วัดไฟดูก่อนนะครับ ว่ามันขั้วบวกขั้วลบอะไรไหมอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็ ดูเป็นแนวทางนะครับ แต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันเนาะท่านไปประกอบใช้กับรุ่นอื่นได้ไหมถ้าพื้นที่มันมีเนี่ยโอเคเลยนะครับ ส่วนพื้นที่การเจาะทำไมต้องเจาะตรงนี้ อันนี้เป็นสไตล์นะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านก็เจาะตรงตูดบ้างตรงข้างหลังบ้างอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวก บางบางท่านเนี่ย ไม่อยากให้มันมีรูให้ใครเห็น นะครับเขาเอามาเจาะข้างในก็มีนะครับ เจาะข้างในอย่างนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ ความสะดวก แต่อันนี้ผมเจาะไว้ตรงนั้นนะครับ ข้างๆนะง่ายดีนะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้ เคยเจอว่ามันมันตั้งชาร์จมัน มันไม่แน่นนะครับ คือก้นมันเนี่ยแคบ ตั้งชาร์จแล้วมันชอบหงายหลังอย่างเงี้ย ผมจะนอนชาร์จอย่างเงี้ย ก่อนอื่นผมจะมาประกอบ เข้ากับเครื่องเนี่ย ผมก็ต้องวัดก่อนนะครับเพื่อนๆว่ามันมีไฟออก ซึ่งเป็นมิเตอร์ที่ผมประดิษฐ์ นัก DIY ต้องมีนะครับ ตัวนี้ต้องมี จะเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจิ้มดูก่อน อ่า ตอนนี้เจ็ดโวลต์เก้า เจ็ดจุดเก้า โอเค ขั้วบวกอยู่ตรงนี้ ถูกต้อง แสดงว่าผมเอาประกอบเข้ากับ วิทยุสื่อสารผมได้เลย เพื่อนๆลองส่ายดูลองขยับดูนะครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่แน่นเนี่ยต้องเอาอะไรยัดให้แน่นนะครับ เวลาเราไปใช้มันจะได้ไม่หลวมคอนนะครับ เป็นแบตเก่า แพ็คเก่า หรือเพื่อนๆมีความสามารถในการหาแพ็คใหม่ ก็เอากล่องใหม่มาใส่จะสวยงามมากเลยนะครับ มันจะไม่มีรอยนะครับ ก็ประหยัดได้ประหยัดครับนัก DIY อันนี้แบตเตอรี่นี่ผมซื้อจาก เว็บ ทาง shopee มานะครับ ประกอบเลยนะครับ มั่นใจ นี่ เปิดมาขึ้นเลยนะครับ ส่งได้ไหมได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวส่งช่องนี้นะครับ test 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 โอ้มีทวนให้ด้วยนะครับเนาะ อ่าโอเคครับ ก็ ใช้กันได้นานแน่นอนครับ สองพัน มิลลิแอมป์เนี่ยครับ กับ แบตที่ใช้แล้วนี่ผมถอด เอ่อน็อตออกนะครับ เพื่อประกอบให้กับเพื่อนๆ มันจะได้ง่ายดีนะครับ เวลาวางถ้ามันติด ที่หนีบเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่จะต้องแจ้งเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปทำแล้ว มันจะติดปัญหาตรงที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จเนี่ยเขาจะต้องเป็น สำหรับลิเธียมไอออนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ก็จะต้องเป็น ดี ซี แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้เขาจะสองแอมป์ สองแอมป์มีผลยังไง คือถ้า สองพัน มิลลิแอมป์ที่เราใช้อยู่ในแบตเนี่ย เขาก็จะชาร์จเต็มประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้าหมดเลยนะครับ ก็จะเต็มประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้าหนึ่งแอมป์ก็จะใช้เวลาสองชั่วโมง แล้วแต่มีหนึ่งแอมป์ด้วยนะครับ เพื่อนๆเลือกใช้เอานะครับ ส่วนผมเคยใช้หนึ่งแอมป์มาแล้วสองแอมป์นี่ผมว่าโอเค มันใช้เวลาชาร์จไม่นานนะครับ ก็เต็ม ส่วนนี้ก็เป็นขั้วแปลงนะครับ หลายๆท่านก็ใช้แจ็คใหญ่เลยก็ได้นะครับ ที่จะเจาะตรงนี้แต่มันไม่สวยผมไม่ชอบนะครับ ผมก็ ใช้แจ็คเล็กๆเงี้ยสวยงามดีนะครับ ดูแล้วมันไม่ ไม่ใหญ่เกินไปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้นะครับ มีร้านที่เขาทำ เป็นแพเป็นเซตของ DIY ไว้อยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อมาแล้วประกอบได้เลยนะครับ ส่วนที่ชาร์จก็ ให้แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ charger โดยตรงเลย จะเป็นรูปทรงอื่นก็ได้ จะเป็นหนึ่งแอมป์ก็ได้ แต่ให้เป็น แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ เพื่อนๆก็แลกเปลี่ยนไว้แค่นี้นะครับสำหรับนัก DIY ทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็ใช้ยาวเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเบาขึ้นเยอะ นี่ครับ อย่างที่ผมแจ้งกับเราเพื่อนๆว่าถ้าสมมติว่าเราเจาะตรงนี้เราก็ต้องนอนชาร์จอย่างนี้ก็โอเคนะครับ เจาะตรงตูดก็ได้ แต่ถ้าเจาะแถวๆโซนพวกข้างหลังเนี่ยนะครับ เจาะตรงนี้บ้าง ข้างหลังอะไรเงี้ย เราต้องตั้งชาร์จไงครับ เวลาเราจะเสียบงี้ใช่ไหมต้องตั้งชาร์จ และไอ้ตัวเนี้ยเวลามันเบาเนี่ยมันชอบหงายหลังเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ นอนชาร์จ พอนอนชาร์จไอ้ตรงนี้ก็ ยัดได้ เออ ไม่ไม่ไม่ติดอะไร ก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆแค่นี้ครับ คิดว่าคงจะมีประโยชน์ครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวจะแปะลิงก์ แบตเตอรี่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ